สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัด ลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเนาะจ้า เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดบ้านนางัวเด้อพี่น้อง ตลาดบ้านนางัว อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้อง คือคักคือเก่าพี่น้อง ตลาดบ้านนางัว นี่เบิด มายายหัดสิพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ไปไปงามๆพี่น้อง ยายหัดสิพามาเลาะชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ คือคักคือเก่าพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยหนาวหนาว หนาว
งัวยังเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง
เออไอ้ลองเบิ่งสองพันก็ไม่ได้รับผิดชอบอ่ะ บอกผู้นี้ผู้นี้บอกสองพันไม่ได้ไม่ได้รับ เออเดี๋ยวจัดการเองดอก
กันไว้จะขายจะขายว่า
แม่นี่ก็สี่หมื่น
เท่าใดก็ผู้ใหญ่นี่
กูใหญ่ตั้งไว้เปิดไว้สี่สิบสองครับเลย
สี่สิบสองเปิดไปสี่สิบสองต่อรองได้เนาะ
ครับตัวได้ครับตัวได้ ตัวใดก็เปิดสี่สิบสองนะครับ ตัวใหญ่หน่อยก็ได้
ตัวใหญ่นี่ก็สี่สิบสองพี่น้อง
ครับ
ตัวนั้นตัวแม่ได้เนาะ
ตัวแม่ครับตัวแม่ตัวนั้น
ทับแล้วไป
บ่รู้ด้วยครับเด้อซื้อมาเนาะ
บ่
มันจะมาเป็นการตัวกัน
เนาะ
ครับ
เพิ่นซื้อมาพี่น้องบ่ฮู้ว่าทับหรือยัง จูนี่เด้บัดนี้จูนี่เด้นี่
สุดนี่ตัวนั้นเศร้าสองตัวนี้สิบเก้าห้าร้อยตัวนั้น
นั่นเศร้าสอง ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อย
สิบสี่
ตัวนั้นสิบสี่
ครับ
สนใจให้โทรหาหางโลด
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ครับห้อยรถดวงเย็นนะครับ
หวัดดีจ้ายายสู้
ได้แม่ลูกมาแม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย
ไม่ห่างหน่อยบ่นี่
เออแม่ห้างน้อยลูกแรกเด้นี่ลูกแรก
ลูกแรก
แม่ห้างเออแม่ห้างน้อย
ไม่ห่างหน่อยลูกแรกว่าสั่นพ่อใหญ่ว่า
แม่ห้างน้อยมื้อนี้เลี้ยงลูกมันก็เลยหุ่นดีแน่จักหน่อย
พี่น้อง <laughs>
เอ๊ะจังได๋ล่ะคนมันเลี้ยงลูก
ลูกคนคือสีคักเถอะละ
เออ มันลูกกินนม ลูกมันลูกเถิก
ลูกเทือกวะสวัสดีค่ะ
เออ เออ ลูกเถิกลูกเถิก
<laughs>
ควายไทยควายไทย
เบ้อ ควายไทยห้าเมนบ่พ่อ
เอออ่างในอ่างลึกเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ใหม่
ต้องอ่างลางเลยพี่น้อง
เออผู้ใดต้นทุนบ่สูงต้นทุนบ่สูง สามหมื่นเอ็ดได้สองตัว
สามหมื่นเอ็ดได้สองตัว
เออ
พ่อใหญ่สู้เปิดไว้สามหมื่นเอ็ดเด้อพี่น้อง
สองตัวเออแม่พันธุ์แม่บอกเลยนี่เอาไปผสมมาโลดนี่นะลูกมันก็ได้สามเดือนก็กว่าที่เสื่องแล้วต่อไปนี่
ได้สองตัวเพิ่นว่า อืม เพิ่นว่าให้ไปทับเอาพี่น้องบ่ทันได้ทับ
ไปทับเอาแม่พันธุ์ดีๆลูกเบิ้งเบิ้งลูกมันนั่นเบิ้งลูกมันน่ะโคตรตูโยโย
เพราะว่าลูกมันยังหน่อยอยู่ ได้ ลูกมันหอดจักเดือนแล้วพ่อนี่
เออสามเดือนก็กลัว
ลูกได้สามเดือนกว่าๆพี่น้อง
ขามันบอกเลยขามันเสือกแม่มันพานขาแม่มั้นพานเสือกแม่มัน
โอ อืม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 
มัดขาเจ้าของอะไรล่ะ <laughs> แล่นดื้ออะไร
อ่ายายขอเบอร์
ยิ่งแขวแค่เสียทนเตยอีพอเอ้
เออ
เกือบเป็นมันมันตาย หาคนไหม
หาก่อน
เออ
ยายสู้ได้หาเบอร์ได้พี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่เราหัน
เออ
เราจื้อเบอร์บ่ได้เราต้องให้อะ
ชื่อโบก็บ่มีมีแต่สมองจำบ่มีสมองลืม
เราต้องให้เอามาโชว์จังสิพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่ ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม พ่อบุญชูเด้อพี่น้องสนใจโทรติดต่อพ่อบุญชื่อ
ครับผมเออเบิ้งเบิ้งคักๆเลยเบิ้งคักๆเลย
นี่ให้เบิ่งคักๆเลยนี่
เออเบิ้งคักๆนี่
งามงามงาม
สวนกิมไทยว่ามีเออ
นาโหนกพี่น้อง
เบิ้งหน้าตาลูกมันนี่หู้พร้อมมันขี่ได้พร้อมกำลังเฮียนขี่ ได้บ่ล่ะปะ
<laughs> คักคักพี่น้องงามอยู่
นอนลงลูกนอนลงนอนลง
สนใจก็โทรติดต่อยายสู้เด้อ ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
เออส่งได้ห้าสิบกิโลเด้อราคาสามหมื่นนั่น
<laughs> พ่อใหญ่ตีมาต่อข่วยก่อน ต่อเท่าไรก็ใหญ่
สามหมื่นเอ็ด เจ้าให้คอยจักบาท
ตอนนี้มันนี่ก่อน
เออ
รอควายผมนะครับ
คนกำลังต่อรองกันเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาตอนต่อก่อน
เออ
ตัวจะตัวแบบไหนตัวตัวแบบนี้ตัวนี้
บางหันแล้วต่อขึ้นได้บางหัน
ต่อลงตัว
แล้ว คอยว่าสามหมื่นเอ็ดเราให้ก็สามหมื่นห้าเฮ็ดได้กันขนาด โอ้
พี่นะ
มันมาที่ขายได้เดี๋ยวนี้นะ แม่นอยู่บ่เอา สีเห็นบ่แม่มันสีดำลูกมันสีแดง
ว่ามันยอมมาได้สีเพิ่นไหม
โอ้ยไปตีฮอนแม่มันสีดำลูกมันสีแดงว่าซั่นบ่ตีแม่
<laughs> มองมองตีว่าลูกมันสีแดงติ
เขาดึงหางเล่นเลย อีแกมมองไปแกม
ว่าไม่นอนน้ำ
ว่าเวียดนาม
ว่าอื่นน้ำมา
ถ้าถ้าควายบ่ได้นอนน้ำนี่ขนมันสิหลายเลยแม่นบ่ โอ้
ของหัวหน้า
นี่พี่น้องในห้อยเพิ่นว่าคันแม่นคันขนหลายๆเนี่ยคือควายค่ะควายบ่ได้เล่นน้ำพี่น้อง
มันมัน บ่อันมันอันนั้นน่ะดื้อหลายแล่นพันเชือกเจ้าของบ่ไปเบิ่งนั่นเออพันเชือกแม่ลามแล้วล่ะ
ควายบ่ได้เกียกตุ่ม
ว่าพันกันได้เรื่องเป็นแล้วนะอีพ่อเอ้ยพันดิ้นแน่พันเขาเลยลูกแรกครับผม
อ้าวตัวนี้ของไผซั่นพ่อ
ลูกแรกแม่สาวนะผม ว่าสามหมื่นเอ็ดหนึ่งเด้
ตัวนี้ของไผคะนี่
ค่าห้องราคาอยากส่งได้บ่ได้ไกลเด้อหัวหน้า แม่พันแม่บอกยังอยู่พุ่นเด้อ
อืมของไผเนาะพี่น้องตัวนี้
เด่น ว่ามันร้อยสาสามหมู่เด้หัวหน้าเอ้ย อันแต่ละเม็ดมัน เอ้ย
วัดเบิ่งดูวัดเบิ่งดูยายตีวัดเบิ่งดู
เออเออ
เบิ่งดูทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้
เออ
เท่าใดก็
ร้อยสามหาพอแล้วหัวหน้า สี่สิบบอกเอาสี่สิบกับสี่สิบตุตีว่าเด้อตุตีว่า
ร้อยสี่สิบ ขามันไปบาดยังล่ะ
ร้อยเศร้าหา
โอ้สู้
เสือกหัดว่าซั่น
โอ้ยพันเชือกแม่เจ้าของเลย
ร้อยสี่สิบเนาะพี่น้องห้องไว้สามหมื่นบาทที
พันเชือกแม่ ครับ
ห้องขึ้นราคาห้องสามหมื่นมาจากตัวมือนี่
ตัวเดียวครับผม
แล้วสองตัวนี่มันแม่นบ่
แม่ลูกแม่ฮูก
เออ
เอา
โอ้
แล้วโจกแล้วโจกเบอร์ให้เจ้าเลยได้นะ
โอ้ยเฮ็ดจังได้ล่ะแม่ห้างนางใหม่หัวหน้าขายแม่ห้างนางใหม่
ห้องไว้สามหมื่น
แม่ห้างน้อยเด้อแม่ห้างน้อยเด้อนี่น่ะเออ
เบอร์ติดต่อศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม
หน้าตามัน ใครแน่อยู่เด้อล่ะ
หอยบุญชู
ลูกมันกันยังเออ
เนาะ ลูกแรกเพิ่นว่าพี่น้อง
ลูกแรกซ้ำ หางกันยาวพร้อม เห็นจังไงล่ะมันเลี้ยงลูกพรบ่อยู่มันเลี้ยงลูกมันเลยจอย พรบ่หายาให้กิน
แม่อองได้หยังมาแม่ออง
ฮะ
ได้หยังมามื้อนี่
นี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่
แม่นเบิดเลยทีนี่
เออบักโลโลนี่แม่นเบิดเลยนี่
ปาด ใส่ละบักรอๆนี่เท่าใดล่ะนี่
อันนี้ว่าสิคู่นี่ว่าเสาสามหมื่นจ้ะคู่นี่ลูกเบิ่มเลยจ้ะ
ลูกเบิ่มทั้งสองบ่
แม่น
ลูกเบิ่มทั้งสองพี่น้อง เพิ่นสิขายสามหมื่นแยกขายบ่แม่ออง
แยกก็แยกคือกันจ้ะลูกเบิ่มทั้งคู่เด้จ้ะ
แยกก็แยก แยกนี่แบ่งเครื่องเลยเป็นบ่
จ้า
แยกจังได๋ลูกแฝดที่ไปแยกกันได้จังได
ตัวละหมื่นห้าพี่น้อง
แฝดแฝดก็แยก
โอ้ยขายไปทั้งคู่เลยยัง
ตั้งแต่ลูกสาวแพงๆก็ยังแยก
เออ
บ่ให้แยกเด้อบ่ให้แยกเด้อ
บรรยากาศตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องตัวนี้เท่าไรล่ะนี่
ตลาดนางงัวมื้อนี้
โอ้ยตลาดนางัวเนาะโอ้ยเว้าผิดได้เดี๋ยวนี้
เออโอ้ย โอ้ย อันแม่มันจะว่าอยากได้หมื่นแปดห้าร้อยแม่มันนี่
เขาบอกว่า
แม่บักนี่ล่ะจ้ะแต่สิแยกออกสิเอาซุ่มนี่ไปเป็นคู่กัน
อ๋อ
สิแยกแต่แม่ออก แม่มันม่านเด้จ้ะ
เอ้า แฝดจะบ่
ฮะ
มันคือแฝดแท้
มันกะแฟดก็สิไปเฮ็ดมันแฟดบ่ล่ะมันคือกันซื่อๆแต่ลูกเบิ่มทั้งคู่
แฝดอีหลีนี่ โอ้ลูกเบิ่มทั้งคู่ติ
แต่สิแยกออกสิขายถ้าแม่มันออก ตัวนี้ลูกมันนี่
ตัวนี้ลูกตัวนี้
แม่น
อ๋อ
มันให้ลูกดีแต่แต่สิแยกแม่มันออกคือสิเอาซุ่มนี่ไปเป็นครู
แม่แม่เท่าไรบัดนี้แม่นี่
สิเอาสิบแปดหาร้อยนึงจ้ะนี่
สิบแปดห้าร้อยแม่เพิ่นน่ะพี่น้อง
แม่น ได้ลูกสี่ตัว
ได้ลูกสี่ตัวแล้ว
แม่นแต่เขาบ่ออกคอกจักเทื่อมีแต่เกี่ยวหญ้าเอาเฟืองให้กินเท่านั้น
โอ้ โอ้ควายบ่ได้ออกคอกเนาะควายบ่ได้ลงน้ำเนาะ
แม่น แม่น
มันละเป็นสีจังไดบุนี่ตัวนี้เท่าไรล่ะบัดนี้
มักนี่เปิดไว้สิบสี่นึงจ้ะนี่
เปิดไปสิบสี่บัดนี้
ก็ยังต่อรองได้อันนี้
ต่อรองได้ต่อรองได้เบิดสุโตบ่
ได้สุดโตจ้ะแต่นิดๆอยู่บ่ได้ห้องหลาย
เพิ่นบ่ได้ห้องผ่านหลายเด้อพี่น้องต่อได้นิดหน่อย
ให้ลูกงามสุดโตยังว่างวดกล้วย
เออลูกมันงามๆเนาะน่ะแม่
งามสุดโตเอ้าอีดอนงามๆที่ข่อยไปเจ้าท่าอยู่หลักเจ็ดนั่นเด้อีงามๆมันเด้อีบ่มีแป้วมีแมงจักเม็ด
เออ บ่ อืมตัวนั้นเด้บัดนี้ห้องไผตัวนั้น
ของเขาเจ้าดอกอันนั้น
บ่ตัวนั้นบ่แม่นเนาะของเฮามีสี่ตัว
มันห้องเศร้าหนึ่ง
ลูกลูกเท่าไหร่ครับ
เนาะ อืมอ่ะแม่อองขอตัวเอิ้นขอเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่
จ้า
โอ้ว่ามันกินยาพิษซ่องเว้าพิษเว้าถือกันนี่พี่น้อง
จะโคกเจริญจังนะงัวเตี้ย
<laughs> เออตลาดนางัวเด้อพี่น้องมื้อนี้
ขายยังว่าตัวหายมันต่ำโพดขาดทุนเนาะตัวละสิบเอ็ดสิบสองมันสิแม่นอยู่
ยายท่านได้หยังสันมามึงมาซื้อบ่
บ่ได้หยังขายหมดแล้ว
บ่ขายเบิดละที่มื้อนี้คือหมานแท้
บ่ขายแต่มือ
โอ้ขายแต่มื้อพุ่น
แมน
อืม
พอดีเอางวดเถิกน้อยตัวนั้นขายแล้วที่ว่าพอสนว่าขายแม่มันออกแล้วตัวนี้ประกันให้เอาไปตลาดได้พอกัน คือขายเหล้าแล้วก็มาขายเหล้าอยู่นี่เด้
บ่เออขายแล้วขายแล้วเนาะมื้อนี้เออมาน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 
ขายแล้วครับ ขายแล้วแล้ว ครับ โอ้ พอเลยพอได้ซื้อปลาทูตาย
<laughs>
ดีแน่นอน ไปเป็นของขวัญปีใหม่ไปสิบสามกับสิบสามไป
มา นั่น
เออ
หยัง
สามพัน
บ่ขายสามจังได
สามพันขายบ่ เพราะใดขายได้
แม่ลูกนี่สามหมื่นสองตัวมันตกแล้วเขาสิ
ต่อรองกันเด้อพี่น้อง
อย่าไปว่านะแม่มันมันบ่มีเงินปานนั้น
ขายแม่มันออกง่าย มาลูกเสียนเท่านั้นมันก็ยังสิรูปหลายแล้ว
เพราะใดขาย บางน้อยนี่
บ่ขายมาสิเอาเป็นคู่เอาซุ่มสามหมื่น
เอาตัวเดียว บ่บ่เอาเอาตัวเดียว
สี่พันห้าไปเอาสี่พันห้า
บ่อย่าไปเว่าสามพันสองขายบ่สามพันสามขายบ่
เงินตัวนี้เงิน
โอ้ยอยากเงินบ่เนี่ย
เอาไปหยัง
จะชื่อเรา
ไปเฮ็ดไป
โอ้ซื้อเรา เฮ็ดไป
ขายห้าสิบบาท
สิบบาทละบ่
โอ้ยเห็นว่าก็ได้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สองผู้ใหญ่แต่ก็สร้างบ่
บรรยากาศตลาดนางัวเด้อพี่น้องนางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
บูนี่เท่าไหร่ขายได้
คึกคักพี่น้อง
สามหมื่น
เอาแปดพันเขาจะขายตัวคำเดียวจบเท่าไหร่เลยเหรอ
ตัว
คน
ตัวนี้มันรู้
คนเต็มสนามเลยงัวหังบ่ค่อยหลายพี่น้องเกษตรกรเข้าหลายมื้อนี้
อืมเต้าที่อะไรนะ
กำลังหันกำลังหันเอารถ
ว่ากำลังหาขาย
สาม